สวัสดีครับ พามาดูเอ่อปานนะครับ ปานเจริญครับผม คันนี้บิวนะครับ บิวใหม่แล้วนะครับ เป็นอ่าปานปีไหนไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ช่วงล่างเป็นของอ่าไทยเจริญครับผม ยกยกชุดปานใส่นะครับ ช่วงล่างอันนี้ก็สิบสองครับ พ็อกเก็ตยี่สิบเก้าครับผม โซ่สี่สิบแปดข้อล้อนำ สิบแปดครับล้อเลอร์ล่างสิบลูกข้างบนสองครับผม ก็โซ่ ล้อเลอร์ ครับ ก็ พร้อมลงหาปังเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูครับคานครับผม นี่ครับ ไม่มีรอยร้าวนะครับ คานคันนี้สวยนะครับผม นี่ครับ คันนี้ คันนี้รถสวยครับไม่ได้ล้างสะอาดครับผมเหลือรถสวย ปั๊มยี่สิบสามครับเด็กกินยี่สิบสามเครื่องฮีโน่ เจ โอ แปดสี่ครับกาวนาช่างเอครับ นี่ครับมอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้อ่านี่เป็น โค โคเก้าสิบไหมครับ น่าจะเป็นมอเตอร์โคนะครับ เดี๋ยว โคไหม ไม่โคเก้าสิบนะครับ ตัวตัวตูดสั้นครับ มอเตอร์ไอห้องเกียร์ครับ นี่คานครับสวยๆครับผม เครื่องเก็บสวยครับอันนี้ แล้วก็มีทำ ท่อน้ำพุนะครับ ก็แก้ไขเพราะว่าคันนี้ไม่มีไม่มีคนขับนะครับผม นี่ครับ สี่ล้อลูกตีครับ คานหน้าครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับพวกเสาคอครับ ไม่ ไม่มีรอยร้าวครับรอยแตกก็ไม่มีนะครับผม ก็เป็นกระบอก ยกคอครับ สองข้างครับผม นี่ครับ นี่ ก็สวยๆเลยนะครับอันนี้ <coughs> เดี๋ยวพาดูฝั่งนี้นะครับ คันนี้ เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับทางนี้เป็นปั๊มใหม่ครับผม ต่อหม้อเป็นต่อหม้อเลสครับ ก็ใช้มอเตอร์เป็นระบบปล่อยข้าวครับผม สายพานปั่นรางนอนครับ คันนี้แกทำมาเยอะครับ ราคาแปดแสนห้าต่อรองครับผม สนใจก็ติดต่อที่ศูนย์แปดสองห้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกสามครับ อุ้มสองตันห้านะครับ สายพานปืนครับเปลี่ยนใหม่ครับ ระบบโล่งครับคันนี้ใช้ลม สับคอครับ